สวัสดีค่ะ ย่ามาอัปเดตมะเขือ ที่ย่าเพาะไว้ย่าจะขุดเอาไปปลูกแล้วเนี่ย จะขุดเอาไปปลูก ย่าเดินไหวแล้ว เนี่ยต้นใหญ่แล้ว อันนี้ต้นใหญ่แล้วย่าว่าจะถอนเอาไปปลูกเลยเนี่ย ปลูกสักตะกร้าหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยววันหลังค่อยปลูกอีกเนี่ย ย่างัดแบบนี้เลย เดี๋ยวปลูกสักสองต้น เอาสักสองต้น ต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวเผื่อกันไม่รอดไง เนี่ย ย่าก็แงะออกมาแล้วเนี่ย ย่าแงะออกมาแล้ว เนี่ย มะเขือย่าจะเอาไปปลูกแล้ว ย่าเดินได้แล้ว หมอเขาเก่งมากเลย ย่าก็มาที่ตะกร้านี้แล้วเนี่ย ย่าจะปลูกในตะกร้าเนี่ย ย่าจะปลูกในตะกร้าเนี่ย สักหลุมหนึ่ง สักต้นหนึ่ง มะเขือเปราะที่ย่าเพาะไว้ก่อนที่เข้าโรงพยาบาลน่ะ ย่าก็มาใส่แล้วย่าก็กลบเลย แดดร้อนนะเนี่ย เดี๋ยวย่าจะเอาอะไรครอบหน่อย เนี่ย ย่าว่า เนี่ย ย่าจะครอบแค่นี้แหละ อันนี้ผง เนี่ย ย่าจะปลูกแล้วย่าก็มะเขือเปราะเนี่ย โตแล้ว พอย่าไปโรงพยาบาลออกมาโตไปเริ่มเลยอ่ะ เนี่ย ย่า เดี๋ยวย่าก็เอาปุ๋ยเอาอะไรใส่ทีหลัง ให้เขางอกงามก่อน เดี๋ยวย่าต้องหาอะไรครอบ เอาน้ำรดก่อน เนี่ย ย่าต้องเอาน้ำรดให้ดีก่อน เนี่ย มะเขือเปราะ วันนี้ย่ามาปลูกมะเขือเปราะ ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวต้องเอาน้ำรดหน่อยก่อน ย่าเอาน้ำมาแล้วเนี่ย เอาน้ำมาแล้วเนี่ย น่าย่าจะเอาน้ำรดมะเขือเปราะแล้ว แดดยังจัดอยู่เลย แต่เดี๋ยวย่าเอาอะไรครอบ เนี่ย ย่าเอาน้ำมารด ปลูกไว้สักหลุมก่อน เดี๋ยวเวลาติดแล้ว เราหายดีแล้วย่าค่อยปลูกใหม่ วันนี้เอาสักหลุมก่อน มันโตแค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาทางปลูกใหม่อีก ให้หลานยกให้ อันเนี้ย ย่าก็มือไม่ค่อยเที่ยงเท่าไหร่อ่ะ ยืนถ่ายอยู่ อันเนี้ย ย่าก็มาปลูกมะเขือตะกร้าหนึ่ง รดน้ำชุ่มเลย เพราะว่าไม่ได้ดินเขาแห้ง ยังไม่ได้รดน้ำเท่าวันนี้ อันเนี้ยย่าก็มารดน้ำ อันนี้ย่าก็ว่าปลูกแค่นี้แหละ ย่าปลูกมะเขือสักหลุมหนึ่ง แล้วย่าก็ว่าเฉพาะเนี่ยจะเก็บอันนี้โยนไว้เนี่ย พริกเม็ดมันแดง ย่าว่าจะเก็บเอาไป แต่ขนาดต้นเล็กๆก็ยังออกเม็ดแดงๆให้ย่าดูเลยเนี่ย ให้ย่าไว้กินได้ เดี๋ยวย่าว่าจะเก็บ นี่มะเขือ ไม่รู้ว่าแดดแรงด้วย ไม่รู้เขาจะรอดหรือเปล่า รอดสิ เดี๋ยวเอาอะไรคลุมหน่อย เดี๋ยวหาอะไรคลุมหน่อย หาอะไรคลุมสักหน่อยดีกว่า เอานี่แหละ เนี่ย เอาตะกร้านี้คลุมไว้ก่อน เพราะว่าเขาจะได้ไม่โดนแดด ก็จะได้ไม่เหี่ยวเฉา ย่า วันนี้ย่าก็มาปลูกมะเขือแค่นี้ละจ้ะ ปลูกมะเขือสักหลุมหนึ่ง แล้วย่า แค่นี้ละจ้า ขอให้กดไลค์กดแชร์ย่าหน่อยนะจ๊ะ ดูย่า อย่าข้ามโฆษณาย่านะจ๊ะ